สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวง นะคะช่วงครึ่งปีหลัง ซึ่งก็จะให้ผล ในช่วงเดือนกรกฎาไปจนถึงเดือนธันวาคม เป็นการทำนายล่วงหน้านะคะนะดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไป อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องงานเงินนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวมีนนะคะในเรื่องของดวงดาว นะคะก็มีดาวดีนะคะอยู่ในเรือนการเงินนั่นก็คือพฤหัสบดียังเป็นราชาโชคอยู่นะ และเป็นดาวเจ้าเรือนชะตาของคุณด้วยเจ้าเรือนราศีของคุณมาอยู่ในเรือนการเงิน ซึ่งถือว่าดีมากๆ สิ่งที่จะต้องระวังนะคะก็คือในเรื่องของดาวเสาร์นะคะเขามาจากเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนวินาศและยังมีราหูอยู่ในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะที่ในเรื่องของการเก็บเงินน่ะ ระมัดระวังการใช้เงิน นะคะคือในเรื่องที่มีเงินไหลมาเทมาเนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วแต่พื้นดวงนะ นะคะแล้วแต่พื้นดวงมากน้อยแล้วแต่นะคะแต่มองว่ามันเยอะกว่าเดิมแน่นอนแต่ว่าในเรื่องของการใช้จ่ายต้องระวัง จะไปลงทุนอะไรกับใครนะคะต้องดูให้ดีนะคะใครเข้ามานะคะจะให้เราร่วมลงทุนหรือขอหยิบยืมเงินอะไรต่างๆอันเนี้ยต้องพิจารณาให้มากต้องดูให้ดีเพราะ มันมีเกณฑ์ที่จะโดนเอาเปรียบหรือโดนโกงสูงเพราะฉะนั้น ให้ระมัดระวังเพื่อป้องกันจะดีที่สุดนะคะ ในส่วนของดาวอื่นๆนะคะส้มต้องบอกว่าในช่วงกรกฎาถึงประมาณสิงหากรกฎาสิงหานะคะจะเป็นช่วงที่อาจจะมีความอึดอัดเล็กน้อยเนื่องจากว่ามีดาวมารวมกันในเรือนปุตตะและอริค่อนข้างเยอะนะคะทั้งในเรื่องของศุกร์พุธอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะให้ ดูแลในเรื่องของบุคลิกภาพหรือการพูดการเจรจาสักหน่อยแต่เดี๋ยวพอกันยาไปทุกอย่างโอเคขึ้นมากเลยนะ แบบดีเลยอะ่ะ พอช่วงกันยาเป็นต้นไป นะคะดาวทุกอย่างอยู่ในโซนที่แบบดีแบบดีเลิศต่างๆแล้วผสมกับ พฤหัสบดีที่ดีอยู่แล้วด้วยยิ่งปังเลยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะมาดูในไพ่กันบ้างนะคะมีอะไรจะบอกเพิ่ม ในเรื่องงานกันก่อนนะคะชาวมีน Ace of Swords นะคะ ส้มมองว่าคุณมุ่งมั่นตั้งใจมากนะในเรื่องเกี่ยวกับงานน่ะ นะคะมุ่งมั่นตั้งใจมากๆงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนงานการดูแลบริวารหรือการเป็นหัวหน้าน่ะ มันยังดีมากๆเลยแต่ว่าต้องระมัดระวังที่เราอาจจะเครียด เครียดเพราะหัวหน้า หรือว่าเราเครียดลงใส่บริวารแบบนี้ค่ะเครียดลงคนใกล้ตัวเพราะว่า หนึ่งดาบเนี่ยเป็นอาการของความสำเร็จก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่เครียดเกินตึงเกิน เป๊ะเกินมันส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะเนี่ย ส้มเข้าใจนะว่างานมันเยอะนะคะอะไรหลายๆอย่างยังไม่ได้ดั่งใจนะคะโดยเฉพาะอย่างที่บอกไปกรกฎาสิงหางานมารุมมาตุ้มเยอะมากนะคะ8ดาบเครียดนะคะกังวลใจมันจะดีไหมก็เลยยิ่งทำให้เราแบบวิ่งสู้ฟัดเข้าไปอีกคือแบบ แต่ส้มอยากให้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายเลยเพราะว่า ไพ่พอช่วงกันยาเป็นต้นไปเนี่ยไพ่ดีมาก เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเหนื่อยเกินไป โอเคทำให้สม่ำเสมอแต่อย่าไปตึงมากมันส่งผลต่อสุขภาพ นะคะกันยาขึ้นมาได้ไพ่9เหรียญบอกแล้วว่าดีจริง นะคะทั้งผู้อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ให้โอกาสงานที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคาร นะคะงานที่เกี่ยวกับอสังหาหรือการเกษตรต่างๆแทบจะเรียกได้ว่าทำได้ทุกงานได้อย่างดีเลย แล้ว จากที่ตัวเราเนี่ย นะคะ ถ้าตัวเรามีวุฒิภาวะควบคุมอารมณ์ได้ในการทำงานก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะ ที่เอ็นดูรักใคร่นะให้โอกาสเรามากๆเลยนะคะโดยเฉพาะคนที่อายุต่างจากเรามากๆด้วยนะคะดีมากๆเลยอ่ะส้มมองว่า ในเรื่องงานดีจริงนะคะแล้วก็10ถ้วย นะมีคนช่วยเหลือ มี ได้เจอมิตรภาพงานที่ต้องทำงานเป็นทีม ก็สามารถที่จะแบบว่าทำงานให้เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีแล้วมีความสุขอ่ะ มันคือการเฉลิมฉลองความสำเร็จสายรุ้งพาดผ่านอ่ะ คุณได้ทำงานในสิ่งที่รัก และมีคนช่วยเหลือเจอกัลยาณมิตร นะคะส้มไม่ได้พูดเกินจริงส้มก็พูดตามไพ่เนาะอะไรให้ระวังก็บอกแต่อะไรที่ดีก็ต้องพูดว่าดีจริงๆนะคะอันนี้คือดีมากความสุขมาเลย นะสิ่งที่คุณได้เพียรพยายามทำมานะมันประสบความสำเร็จมากๆอาจจะเกินคาดด้วยซ้ำ นะคะ King of Pentacles นะคะ จนปลายปีคุณรู้สึกว่าโอ้ภูมิใจพอใจ ได้พัก จะรู้สึกแบบขอขี้เกียจมั่ง คือส้มเข้าใจนะ ชาวมีนเวลาที่ เราไม่มั่นใจเรากังวลเรายิ่งทำทำทำ แต่เวลาที่ทุกอย่างมันได้ตามเป้าแล้วอะเราปล่อยเลยเราพักเลย เพราะฉะนั้นช่วงปลายปีนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะแบบ พักบ้างอะไรบ้างนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานมีสิทธิ์เพิ่มสูงขึ้นนะ นะคะ คือผลจากที่ทำมาทั้งหมดอะ มันมาในช่วงกันยาถึงธันวาแบบดีมากๆเลย นะคะผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดีมากไพ่คิงถือเหรียญนี่เป็นไพ่ที่ ดีทั้งในเรื่องงานแล้วก็ในเรื่องเงินเป็นไพ่ใบใหญ่ นะคะ ในเรื่องเงินกันบ้าง โหดีมากอะคืองานดีแทบทุกงานอะงานอาหารและน้ำก็ดี นะคะดีแทบทุกงาน จะแบบ เป็น interior เป็นเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอะไรก็ดี นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดงาน organize อะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะคะ ในเรื่องเงิน ช่วงนี้ตึงมือ มิถุนากรกฎาเนี่ยตึงมือเลยกังวลเครียด นะคะ เพราะว่าไอ้เรื่องเงินมันก็ยังไม่ค่อยจะเข้า นะคะ มีความตึงๆเครียดๆกังวลเรื่องเงินอยู่นะอาจจะมีภาระหนี้สินอะไรต่างๆที่มันมารุมมาตุ้มในช่วงนี้อยู่ นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ safe ไว้ก่อน กันยาดีขึ้นเลย นะคะกันยามีเงินเข้ามาใหม่ๆมีคนช่วยเหลือหรือมีคนอุปถัมภ์ บางคนได้รับเป็นของมีค่าจากคนในครอบครัวหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูเราบางคนได้ทั้งงานและเงินบางคนได้เป็นมรดก ได้เป็นมรดก เงินก้อน ถ้า พื้นดวงดีเป็นแสนเป็นล้านเลยทีเดียวขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะแต่ส้มมองว่ามันต้องได้อะ บางทีเราเก็บเงินไว้ที่ไหน แล้วเราลืมมันก็จะมีการเหมือนได้เบี้ยอาจจะเป็นเบี้ยประกันหรือเงินเก็บที่เราเก็บนานแล้วแล้วมันก็มีปันผลมาในช่วงนี้พอดี ช่วงปลายปีพอดีดีมากๆเลยนะคะเรื่องเงินเสียเงินกับเรื่องของ อาหาร <laughs> อาหารการกินเยอะเสื้อผ้าก็เยอะ นะคะ แล้วบางทีเป็นหนี้สินที่เราไม่ได้ก่อก็มีเพราะฉะนั้น ส้มมองว่าให้คุณพิจารณาให้ดีนะกับการที่จะ ไป ใช้หนี้สินให้ใครอะไรอย่างเงี้ยนะดูให้ดี นะคะว่ามันควรไหมควรปลีกตัวไหมควรเอาตัวเองให้โอเคก่อนไหมประมาณนี้ นะคะแต่โดยรวมพอกันยาปุ๊บนะเงินดีเลยนะช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้องดูแลเรื่องเงินสักหน่อย นะคะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของชาวมีนนะคะ ที่ต้องระวังคือสายตา นะคะอาจจะต้องไปตรวจวัดใหม่อะไรอย่างเงี้ย Ace of Pentacles เนี่ยสายตานะคะแล้วก็ ก้อนเนื้อในร่างกายแต่ มันไม่ได้เป็นก้อนเนื้อร้ายมันเหมือนเพิ่งขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามันมีส่วนใดของร่างกายที่อึดอัด นะคะ ก็ไปเช็คได้นะคุณหมอก็จะบอกได้ว่าเราควรจะเอาออกหรือไม่ยังไง มันจะได้ดูแลทันประมาณนี้ นะคะแต่มันยังไม่ได้เป็นถึงขั้นมะเร็งอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะคะไม่ต้องกังวล แล้วก็ ในเรื่องของอากาศเปลี่ยนอะ อากาศชื้นอะ อากาศชื้นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยไข้หวัดประมาณนี้นะคะ โชคลาภของชาวมีนนะคะมาจาก Knight of Cups นะคะชาวลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกด้วยกันนี่แหละชาวธาตุน้ำเหมือนกัน เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆหรือทะเบียนรถของคุณก็ได้ Justice นะคะอันนี้ โชคลาภต้องบอกว่ามีพอประมาณไปจนถึงขั้นเยอะนะ นะคะเพราะว่า Justice สำหรับส้มในไพ่สำรับนี้คือไพ่เหรียญ นะคะก็จะมาจาก ชาวตุลหรือคนที่มีความยุติธรรมมากๆที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคนะคะได้098หรือว่า1998 098หรือ1998นะคะเลขนำโชคถือเป็นเลขที่ดีนะคะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ที่ ดีต่อใจกับคุณนะคะ พลังงานนะคะ ในเรื่องของพลังงานในเชิงบวกจากไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะ มีอะไรจะบอก มีอะไรจะแนะนำนะคะชาวมีนบ้างในช่วงครึ่งปีหลัง Self fulfilling prophecy ค่ะเป็นเรื่องของการที่เราสามารถกำหนดชะตาชีวิตได้ด้วยตัวเราเอง เราเป็นหมอดูที่แม่นยำที่สุด ให้กับชีวิตตัวเองได้ นะคะเพราะอย่างส้มดูชะตาให้เนี่ย นะคะแม้ว่าจะเป็นดวงชะตาส่วนตัวเนี่ยก็ เราก็ดูได้แต่แนวโน้มเนาะว่าไปทางนี้จะเป็นประมาณนี้ไปทางนี้จะเป็นประมาณนี้แต่คุณต้องเลือกเอง เพราะฉะนั้นคนที่กุมชะตาชีวิตคุณคือตัวคุณเองเลยคุณอยากให้ลูกแก้วในความคิด ลูกแก้วในอนาคตเห็นภาพของคุณเป็นแบบไหน นะคะคุณก็ต้องตั้งภาพไว้ให้ชัด นะแล้วมันก็คุณก็ต้องคิดหนทางที่จะไปโดยที่ไม่วอกแวกไปในหนทางอื่นนะคะประมาณนี้ คุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคิดแหละนะคะ perfect timing ส้มมองว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆอย่างที่บอกว่าชาวมีนในปีนี้ปังมาก นะคะเป็นอีกปีนึงอะที่ปังเลยนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มันสุขสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นให้ รับพลังงานดีๆนะช่วงเวลาดีๆเหล่านี้เอาไว้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ Chosen นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร นะคุณหาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ในตัวเองได้นะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนใครในสิ่งที่ดีๆนะ เสน่ห์ของคุณเอามาใช้กับการทำงาน นะคะกล้าที่จะมั่นใจที่จะเอาเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครมาใช้กับการทำงาน นะคะเป็นเสน่ห์ที่ไม่เดือดร้อนใครนะคะเอามาใช้กับการทำงานและเชื่อไหมว่าคุณจะเป็นตัวเลือกต้นๆนะคะสำหรับในเรื่องธุรกิจการงาน หรือการเป็นการรับตำแหน่งคุณจะเป็นเบอร์ต้นๆเลย นะคะความโดดเด่นตรงนี้ที่คุณรู้จักหาความโดดเด่นของตัวเองที่ไม่เหมือนใครแล้วมันดี เข้ามาใช้กับการทำงานบอกเลยว่าปังแน่นอน นะคะคุณจะประสบความสำเร็จแน่นะคะ ขอบคุณชาวมีนนะคะขอให้ชาวมีนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ